สวัสดีครับมาดูงานหลังนี้นะครับ หลังนี้งานก่อ 100% แล้วนะครับ ก่อ 100% ครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการจับเสียมอยู่นะครับ จับเสียม นะครับ หลังนี้ผนัง นะผนังของตัวบ้านจะสูงกว่าปกติประมาณ สูงกว่าปกติก็คือประมาณ3เมตร60นะครับ ที่ตั้งเสาไว้ก็จะสังเกตจากไหน ได้นะครับ สังเกตจากวงกบประตู นะครับ ปกติประตูมาตรฐาน 2 เมตรนะครับ 82 เมตร ตอนนี้ด้านบน ประตูนี้เมตร60นะครับ เป็นจากพื้นถึงอาเสด้านบนรับโครงคา3เมตร60นะครับก็จะสูงมาก เดี๋ยวทำฝ้าเพดานนี้ drop มาประมาณสัก 10 เซนถึง 15 เซน นะครับทำหลุมฝ้าทำอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการจับเสียมนะครับ จับเสียมก็จับเสียมโดย PVC สำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้หมดไปแล้ว100 เส้น2หลัง นะครับก็กำลังสั่งใหม่ มาอยู่นะครับ จับเสียมด้านบนก็ด้านในก็เกือบเสร็จหมดแล้วเหลือด้านนอกนะครับ การก่อก็โอเคฝีมือก็ 80-90% นะครับก็ติดสวยงามดี นะครับ เรียบตรงนะครับ อันนี้เป็นห้องนอน2เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากฝั่งนี้ฝั่งหัวเตียง นะครับ แล้วห้องนอนเล็กๆนะครับเป็นบ้านหลังที่ 2ของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านกรุงเทพนะครับ มีคอนโดอยู่กรุงเทพก็เลยไม่ทำบ้านใหญ่ทำบ้านหลังเล็กๆนะครับ อันนี้ดูลักษณะหัวเสานะครับ เวลาหัวเสาเวลาเราทำงานไปถึงหัวเสาเราก็จะเกาหัวเสาเข้าไปอัดให้เต็มกับเพจที่เวลาเราเชื่อมเพจหัวเสาที่เว้นไว้ประมาณ5 เซนนะครับเราจะเกาเป็น เพจหัวเสา ครับก็เต็มแล้ว นะครับ นี่เป็นโถงห้องรับแขกนะครับ เล็กมากนะครับ น่าจะ2เมตร 2เมตร50นะครับ เล็กมากนั่งติดทีวีติดด้านนี้นะครับก็มีโซฟาด้านนี้นะครับ ด้านกว้างห้องรับแขกนะครับ ก็จะยาวประมาณ4เมตรครึ่งนะครับยาวถึงด้านใน4เมตรครึ่งด้านในก็จะเป็นห้องครัว นะครับ เสาด้านหน้าจะเป็นเสาตกแต่งนะครับ2ต้น ตอนนี้ก่ออิฐแดงเรียบร้อยรอจับเฟี้ยมนะครับจับเฟี้ยมฉาบเสร็จก็38เซนนะครับโปะไว้ปูหินทราย หินธรรมชาติ2แผ่นต่อกันนะครับ ก็เข้ามุมเข้าอะไรเบ็ดเสร็จก็40เซน นะครับ นี่คือลักษณะการจับเฟี้ยมรอเตรียมฉาบนะครับก็จะได้ระดับตรงดี นะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ช่างไฟก็จะไปเดินท่อไฟเดินบล็อกไฟ นะครับเดินบล็อกไฟ เพื่อ 2 วันน่าจะเสร็จนะครับจับเฟี้ยม2วันก็น่าจะเสร็จก็ รอทีมฉาบที่ฉาบหลังนั้นก็มาฉาบได้นะครับ นะครับลักษณะภาพรวมๆของหลังนี้นะครับ ด้านหน้าฉาบไว้ก่อนเพื่อที่จะขึ้น ตกแต่งด้านบนนะครับ ด้านบน นี่ภาพรวมๆด้านบนเดี๋ยวเวลาทำฝ้าด้านนอกก็ต้องตั้งนั่งร้านขึ้นข้างบนอยู่นะครับตั้งด้านบนเพราะจั่วสูง เกือบ7 เมตรนะครับจั่วด้านบนนี้เกือบ7 เมตร ก็ค่อนข้างสูงมาก หน้างานลักษณะการทำงานก่อสร้างต้องเคลียร์ความสะอาดทุกวันนะครับหน้างานจะได้ดูไม่รกมากนะครับ ทำงานมันเรียบร้อยมันก็ได้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ แต่นี้ผมปล่อยทิ้งไว้ช่าง2คนนะครับ ไว้จับเฟียมอยู่2คนพอ ที่เหลือ 6-7 คนก็ไปฉาบอยู่ที่นู่นนะครับ ฉาบอีกหลังนึง นะครับ โอเคครับวันนี้มาดูบ้านหลังนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ